สวัสดีครับเช้านี้พบกันอีกเช่นเคยครับบน ยอดดอยเขาค้อนะครับมาชม บรรยากาศและธรรมชาติอันบริสุทธิ์นะครับวันนี้ลุงนันพาลูกพาหลาน มาเที่ยวเขาค้อ มาชมบรรยากาศ ท้องฟ้าสวยงามมากๆเลยครับ มารับชม กันเรื่อยๆครับมาดูซิว่า เขาค้อจะสูงจะชันขนาดไหนครับนะ เอฟ ซี ก็ ที่เข้ามารับชมนะฮะ และช่วยมาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดนนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านสปป.ลาวเวียดนามหรือกัมพูชานะครับที่เข้ามารับชม และเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับ ช่องประสานเผือกงาม ทุกนั้นก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจเลยครับที่เข้ามาคอมเมนต์และเข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับอตอนนี้ก็มาชมบรรยากาศนะครับ บนเขาค้อลุงนันถ่ายทำสองข้างทางนะครับดูวิวดูธรรมชาติโอ้เนินนี่สวยมากเลยครับ ทั้งสูงทั้งชันนะครับ เป็น เนินที่ชันที่สุดยาวที่สุดนะครับโค้งที่สุด มาชมนะบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ พร้อมกับนะฮะ ชมวิวทิวทัศน์ โอ้เนินนี่สวยจริงๆครับท้องฟ้าก็สวย เป็นธรรมชาติดีนะครับช่วงนี้ใกล้ จะปีใหม่แล้วครับปลายฝนต้นหนาวนะครับบรรยากาศรู้สึกว่าสดชื่นมากๆเลยครับ ลุงนันก็ได้พาลูกพาหลาน มาเที่ยวเขาค้อหนึ่งปีก็จะมีหนึ่งหนนะครับ หลังจากเที่ยวที่เขาค้อแล้วลุงนันก็จะ พาลูกๆหลานๆนะครับ เดินทาง เที่ยววันนี้หนึ่งวันฮะเที่ยวเขาค้อแล้วก็จะไปเที่ยว วัดผาซ่อนแก้วต่อเลยนะครับตอนนี้ก็ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมวิวและจุด ที่นะฮะนักท่องเที่ยวได้มาจอดรถชมวิวและจุดนะฮะที่มี ของนะฮะ วางขาย ให้ นักท่องเที่ยวได้มา จับจ่ายซื้อของฝาก ติดไม้ติดมือกันกลับบ้านนะครับอันนี้ก็เป็นนะฮะ ร้านค้านะฮะของ ชาวบ้านนะครับที่มาตั้งขายอยู่ บนจุดชมวิวของเขาค้อนะครับ ลุงนายก็ได้ถ่ายทำให้ เอฟ ซี ได้รับชม อ่า อ่ามีร้านค้ามากมายนะครับ อยากจะซื้ออะไรของฝากเรามีนะครับมี ไม่ว่าจะเป็นของใช้ ของฝากนะครับมี มีบริการให้กับนักท่องเที่ยว ที่ขึ้นมาเที่ยวบนเขาค้อนะครับครับตอนนี้ก็ชมบรรยากาศตามร้านค้าไปพลางๆก่อนนะครับและ รับชมไปเรื่อยๆครับลุงนันก็จะ พูดมั่งไม่พูดมั่งนะครับก็ ชมกันไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่ก็มารับชม กันต่อนะครับรับชมกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็อยากได้ อะไรก็ซื้อกันได้นะครับของฝากนะครับ ซื้อกันได้เลย เอฟ ซี ตอนนี้ก็เข้ามารับชมกันและเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับลุงนันด้วยนะครับ นะครับตอนนี้ก็ มาชมนะครับสถานที่ ชมวิว นะครับเดี๋ยวลุงนันก็จะเดินทางต่อนะครับตรงช่วงนี้ก็สายแล้ว เดี๋ยวจะเดินทางต่อเลยครับหาร้านอาหารทานข้าวเช้ายังไม่ได้ทานข้าวเช้าเลยครับตอนนี้ก็ไปทานอาหารกับลุงนันได้เลยนะครับ ครับตอนนี้ลุงนันก็มาถึง วัด ผาซ่อนแก้วแล้วนะครับ ตอนนี้ลุงนันก็ได้เดินชมบรรยากาศ บริเวณวัดผาซ่อนแก้วนะครับ มี นักท่องเที่ยวเข้ามา เที่ยวชมกันมากหน้าหลายตานะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่าง ชาตินะครับ มากันเยอะนะมากับ คารวะ นะฮะและกราบไหว้บูชา นะครับ วันนี้ลุงนันพามา เที่ยวชมนะครับ วันนี้มีทั้งดารานะฮะ เข้ามา เที่ยวกันเยอะแยะเลยครับลุงนันก็มาได้ถ่ายทำแล้วครับ กลัวจะติดลิขสิทธิ์ของเขา ดาราเยอะครับมาวันนี้แต่ลุงนันไม่ได้ถ่ายทำนะครับ เพราะว่ากลัวติดลิขสิทธิ์ ลุงนันก็ถ่ายทำเฉพาะนะฮะ คลิปของลุงนัน นะครับให้บรรดา เอฟ ซี ได้รับชมกันเนาะ หวังว่า เอฟ ซี จะเข้ามารับชมและเข้ามาเป็นกำลังใจจนจบคลิปนะครับตอนนี้ก็เข้ามารับชมกันเรื่อยๆนะครับ เอานะครับไม่ใช่อย่างไงอย่างไงนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เข้ามารับชมและเข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่องประสานเผือกงามด้วยครับสำหรับคลิปนี้นะฮะลุงนันก็ ขอปิดคลิปนะฮะไว้เพียงแค่นี้ นะถ้าอย่างไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องประสานเผือกงามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ bye bye ครับ